อืม
มันได้กับถึงกลางกันนะ
อืมข้าวโพดหวานนี่นะหัวถึงเต้ากันเลยเนาะ
ครับ เส้นเต้ากัน
อืม
แต่วันวันสองวันเนี่ยจากจากเป็นแป้งกลายเป็นน้ำนมอ่ะ
อืมอืมอืม
มันมันหนาที่
อันนี้อันนี้เขารอมันแห้งว่าเนาะเออ
ครับ
ถ้าข้าวโพดซัดเนี่ยเอามันแห้งว่า
แห้งว่า
เออ ยิ่งแห้งยิ่งดีอะเนาะ เออ
ก็กล้าสอบกำเดียวยิ่งแห้งยิ่งดีนะ
อืมอืม อันนี้มันกี่เดือนนี่ถ้าเขาจะเก็บเกี่ยว
ร้อยสามวันครับ
ถ้าเริ่มจะหนึ่งก็ประมาณเดือนมี ก่อนปีใหม่
คนผีไม้กะ
เนาะ
คนผีไม้ได้แล้ววะ
เออ อืม แล้วเขา
ของผมพดดอกก็มีละเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้นะเด้อ
ปุ่นตรงปุ่นตี
นี่เขาก็ดูแลเรื่องน้ำเหี่ยนะอ่ะนะน้ำเขายา
น้ำ
ยา
ยาหญ้าช่วงนี้ยังบอกเคยขึ้นมันเหมือนหน้าฝน
อืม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 
บอกเคยมี
เพราะว่านี่มัน มันเป็นข้าวโพดทนแรงอยู่แล้วเนี่ยเนาะ
ถ้าเขาน้ำใส่นะตอนนี้น้อยนะดูจะเหลือง
อ๋อ
มันจะสู้น้ำ ได้กินพ่องไม่ได้กินพ่องมัน
เออ เพราะว่าดินมันมีความชื้นอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเนาะ
ครับดินมีความชื้นเป็นซ้ายจะไม่ให้ซ้ายเกตีจะตาย
เออ
ซ้าย มันนุ้ยก็มาไก่ขนาดเนาะเอ
ก็มาเอามาหากินนะไม่รู้มันน่ะ
อ ครับ
มีหลายเจ้าอ่ะลูกค้ามันน่ะทั้งนี้นะ มีหลายเจ้า
รถอันนี้กับรถนั้นมันจะเหมือนกันรถอันนี้สินมาจากหัวถ้าวิ่งไกลนะสินล้อหลังนี่
อื ม ได้
หัวครับ สินมันหัวมันเหมือนรถฟอร์ด สินล้อหลังหัวกัน
รถ รถหน่วยแหงแตะนั่นนะก็
ครับ
เบาบ้าเบาบ้าเบาบ้ามันเอาอ่ะเนาะดุ
รถใหญ่เนาะ รถใหญ่รถฟอร์ดรถใหญ่
เออคนขับมันดุตัวเนาะ อ๋อสุดยอดแต่ อ่านบรรยากาศนะโอ้ หน้าผมยังสอบอ่ะ <laughs> เต็มใจดีว่ะไทย ไทยเบิร์กไทยพวนนี่นะ
มากันมานี่
ไปทัวร์บนทันทีน่ะ ไปทัวร์ เชียงใหม่บน ยังหยัง
ว่า เอาโลแกงมาหนุนมาให้แล้วก็หม้อไว้ไหนอย่าง
โอ้โหเด้อ <laughs> เออเดี๋ยวจะบอกมัน เออ น้าห้องถามหาแกงหม้อแกงมันหนุนนี่วะ อืม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับวันนี้ รอดูผลงานข้างต่อไปนะครับเนาะ แหมกี่วันก็มันจะงี้นี่กึ่งเดือนกะ
ฮะ
กึ่งเดือนเนาะ
เห็นประมาณ อาทิตย์นึงครับ
อาทิตย์หนึ่งนี่เนาะ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งนี่หู้เรื่องอะเนาะ
ครับอาทิตย์หนึ่ง
อ่าแหมประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เราจะได้หันแล้วนะครับ ให้จากงามแต่ออกเป็นแถวเป็นแนวนี่นะเนาะ
ถ้ามันยกห้องมาก็พองามตาดี
อืม ถ้าแหมกี่วันนี่เขาจะคุ้มหญ้าอย่างนี้บอกคุ้มก็ได้ก็ห้าห้าห้อนี่
ไหน
ยังยังย้ายง่ายเนี่ย
ครับหน้าหน้านี่บอกคุ้มก็ได้เพราะปามนัดยามนัดมันคุ้มเยอะอยู่อยู่อยู่เหมือน
อืม เออเออเออ
คุ้มเหมือน
อืม
หญ้าก็บอกแข็ง
ครับ
หน้าฝนบ่เนาะหญ้าหนึ่งคุ้มหญ้านะ
เอ่อ
หน้าฝนบ่
ต้องแหมรอบวะเนาะ
ครับเห็นรอบรอบหน้าต้องได้คุ้มอ่ะ
อันนี้เขา เขาแค่คอยมากบ ขึ้นแปลง นะเนาะ
ครับ เรามาใส่ปุ๋ยแล้วปุ๊บ
แล้วเขาจะเขาสูบน้ำใส่เนี่ย ก็ต้องรอมันใหญ่บ่เนาะ
ครับ
คุมดินบ่เนาะใบคุมดินบ่เนาะ
คุณอ่ะ เอามันใหญ่ว่านะแค่หัวเขาขึ้นไปอ่ะ
อืมอืมเอาเพื่อคุมหญ้าคุมดินเนาะ มันสมพวกไว้แสงเหมือนกันหมดอะมันเนี่ย
นั่นน่ะ
<laughs> โดนน้ำดึงได้น่ะดินงอกอะหญ้าเนาะ
คือเอาตังค์ให้ผมแล้วเด้อผู้หลวง
อืม ครับครับ
ครับ
ขอบคุณจะนะครับ
ครับขอบคุณครับ นี่น้ำเนี่ยน้ำที่ตีกันนี่
เอา เออล่างเลย
น้ำกินได้
อืมล่าง เนี่ยเจ้าจีมันกินละ ครับเหลือประมาณห้ากิโลครับหัวเจื้อเจื้อข้าวโพด อ้าวโอเค